สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ธนบัตรชนิดราคา 20 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 เช่นเดิมนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อหลักพันนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ หลักพันเลยนะครับ ในคลิปนี้เป็นธนบัตร 20 บาทแบบที่ 16 นะครับ แบบที่ 16 ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านหน้าของธนบัตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของธนบัตรนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าแบบที่ 16 นะครับ เป็นธนบัตรแบบหมุนเวียนนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นแบบธนบัตรแบบตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชม ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นแบบปกตินะครับ เป็นแบบปกติหาง่ายนะครับ แต่ว่าผมเก็บสะสมไว้นะครับ แบบที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้ จะเป็นธนบัตรแบบตัวอย่างนะครับ ธนบัตรแบบตัวอย่างเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวผมจะบอกเบื้องต้นนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมจึงนำธนบัตรแบบหมุนเวียนแบบปกติมาให้ชมนะครับ แต่ว่ามีจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่นะครับ ตัวเลขนะครับจะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับ จะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่าง อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ มองดูแล้วอ่านว่าตัวอย่างนะครับ เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวเลขศูนย์หมดเลยนะครับ ตัวเลขเป็นเลขศูนย์หมดนะครับนั่นแหละครับธนบัตรตัวอย่างนะครับ วิธีดูเบื้องต้นนะครับ ถ้าแบบนั้นนะครับ ถ้าสวยๆผมรับซื้อหลักพันนะครับ ก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ หากใครมีนะครับ เป็นธนบัตรแบบที่ 16 นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าขอเป็นธนบัตรแบบตัวอย่างนะครับ ก็วิธีดูนั้นก็แบบที่ผมได้อธิบายไปนะครับ จะเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะครับ จะเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่าง อยู่บนทางด้านหน้าของธนบัตรนะครับ บริเวณนี้แหละครับคำว่าตัวอย่างเลยนะครับ สีแดงแบบชัดเจนนะครับ ตัวเลขเป็นเลขศูนย์หมดนะครับ เลขศูนย์หมดนะครับ แต่แบบใบตัวอย่างเป็นแบบปกตินะครับ ผมนำมาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าแบบ 16 เป็นแบบนี้นะครับ ธนบัตร 20 บาทนะครับ สภาพสวยๆผมให้หลักพันนะครับ หากใครมีนะครับ ก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็อาจจะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของธนบัตรนะครับ หรือว่าการพูดคุยตกลงกันนะครับ ราคาจะไม่คงที่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพูดคุยกันนะครับ ถ้าถูกคอกันนะครับ หรือว่าคุยกันแล้ว รู้สึกว่าคุยกันเข้าใจกันดี คุยกันถูกคอดี ก็อาจจะให้ราคาพิเศษนะครับ ก็หากใครมีก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ